One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหน่อยเช่นเคยนะคะ จากช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยนะคะ หน่อยเป็นที่ปรึกษาการขาย Ford สาขาพระประแดงนะคะ อยู่ในเครือกลุ่มบริษัทออโต้แกลลี่นะคะ เดี๋ยววันนี้หน่อยจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมเจ้าตัว Next Gen Ranger รุ่น XLT นะคะ ตัวนี้เป็น Open Cab นะคะสี่คูณสี่ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่าค่ะว่า วันนี้เราได้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรให้กับลูกค้าไปบ้าง อ๋อลืมบอกไปค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะหก สปีดนะคะ เรามาชมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ารุ่นนี้หน่อยได้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรไปบ้างนะคะ เริ่มจากด้านบนเลยนะคะ ตัวนี้เราได้ติดตั้งสกู๊ปด้านหน้านะคะ เป็นสี ดำนะคะ ตัวนี้เป็นรูปม้านะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้ดูรถดุดันมากเลยนะคะ ด้านด้านล่างนะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้านะคะ ทรงแรปเตอร์สีดำด้านนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับฟอนต์อักษร F O R D นะคะ มาพร้อมกับไฟหรี่ แอล อี ดี ให้กับลูกค้าถึงอีก สาม ดวงเลยนะคะ ด้านล่างสุดนะคะ เป็นกันชนหน้าของ HAMER นะคะ ตัวนี้เป็นกันชนเหล็กเลยนะคะ ตัวนี้แข็งแรงและก็ทนทานมากเลยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตะขอลากจูงนะคะ สีส้มขนาดใหญ่ใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้อีกถึงสองข้างเลยนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ติดตั้งให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไฟกันเลยดีกว่าค่ะ ไฟของเขานะคะเป็นแบบ multi-reflector แบบ แอล อี ดี นะคะ ให้แสงสว่างชัดเจน ให้เพื่อนร่วมทางมองเห็นเราได้อย่างชัดเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นรูปตัว C ขนาดใหญ่ทั้งสองข้างเลยนะคะ ตัวนี้แล้วเราได้ทำการติดตั้งครอบไฟหน้าให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลยดีกว่านะคะ ว่าหน่อยได้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปบ้างนะคะ เริ่มจากคิ้วล้อเลยนะคะ คิ้วล้อตัวนี้เป็นคิ้วล้อขนาดใหญ่นะคะ ขนาด หก นิ้วนะคะ มาพร้อมกับหมุดสีเงินนะคะ ตัดกับสีดำนะคะทำให้รถดูสปอร์ตแล้วก็ดูดุดันมากเลยนะคะ ส่วนล้อแม็กของเขานะคะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับซีรีส์ยาง สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ล้อแม็กเป็นสีดำเงานะคะ มาพร้อมกับยางมอนเตอร์นะคะ ตัวนี้ เอ ที สาม นะคะ เป็นยางขนาดใหญ่วิ่งได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลยดีกว่านะคะ ด้านข้างตัวนี้นะคะ เราได้ติดตั้งกันสาดให้ลูกกับลูกค้าทั้ง สี่ ชิ้นเลยนะคะ แล้วก็มือเปิดของเขานะคะ เป็นมือเปิดขนาดใหญ่นะคะ เปิดปิดประตูรถได้อย่างสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับเบ้ากันรอยนะคะ เราได้ติดตั้งให้กับลูกค้าเช่นกันนะคะ ตัวนี้ป้องกันรอยขูดขีดรอยเล็บนะคะ เวลาเราเปิดปิดรถเนาะตัวนี้แล้วก็ยังมาพร้อมกับกุญแจ smart key นะคะ เปิดปิดรถได้อย่างสะดวกสบายเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะคะ ถ้าเรามีกุญแจอยู่ที่มือนะคะ อยู่ในตัวเราเนาะ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ จะเป็นกระจกมองข้างขนาดใหญ่สีเทากาไฟนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะคะ ขนาดใหญ่ทำให้เพื่อนร่วมทางมองเห็นเราได้อย่างชัดเจนนะคะ ด้านล่างเป็นบันไดข้างนะคะ เดิมๆนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับแถบกันลื่นทำให้ลูกค้าขึ้นลงรถได้อย่างสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดค่ะ ตัวนี้ยังมีสติกเกอร์คำว่า Ranger นะคะ เป็นสีดำตัดกับตัวรถสีเทานะคะ ตัวนี้ทำให้รถดูดุแล้วก็ดูเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนด้านท้ายนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับ roll bar เป็นของ HAMER นะคะ ตัวนี้เป็นโลเป็นเหล็กขนาดใหญ่นะคะ ใช้งานได้จริง แล้วก็มาพร้อมกับไฟเบรกแบบ แอล อี ดี นะคะ ตรงด้านหลังเลยนะคะ พร้อมกับ ไฟสปอร์ตนะคะ อีกสองด้านให้กับลูกค้านะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ยังไม่หมดค่ะ ยังมาพร้อมกับบันไดข้างนะคะ ตัวนี้เอาไว้ให้ลูกค้าเหยียบขึ้นลงท้ายรถ โดยที่ไม่ต้องมาแออัดเหยียบ ขึ้นด้านท้ายนะคะ แล้วก็ไฟท้ายของเขานะคะ เป็นไฟท้ายขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็พร้อมติดตั้งครอบไฟท้ายให้กับลูกค้านะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ฝาท้ายของเขานะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกแบบ แอล อี ดี นะคะ ดวงที่สามอยู่ที่ฝาท้ายนะคะ แล้วก็มือเปิดขนาดใหญ่ แล้วก็มาพร้อมกับสัญลักษณ์คำว่า สี่คูณสี่ นะคะ แล้วก็ รุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ บ่งบอกได้เลยว่ารุ่นนี้เป็น เอ็กซ์ แอล ที สี่คูณสี่ นะคะ แล้วก็ยังไม่หมดค่ะ ยังมาพร้อมกับโลโก้ Ford ขนาดใหญ่นะคะ ตัดด้วยสีโครเมียมรองพื้นด้วยสีน้ำเงินนะคะ มาพร้อมกับฟอนต์อักษร เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ขนาดใหญ่ทำรถดูสปอร์ตแล้วก็ดูเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วแล้วก็รุ่นนี้ยังมีกล้องมองหลังให้กับลูกค้านะคะ เวลาลูกค้าใส่เกียร์ถอยจะมีภาพโชว์อยู่ที่หน้าจอนะคะ พร้อมกับเส้นกะระยะนะคะ มีสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีเขียวนะคะทำให้ลูกค้าถอยจอดได้อย่างปลอดภัยเลยนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ตัวนี้กันชนท้ายก็ยังเป็นของ HAMER อีกเช่นกันนะคะ เป็นกันชนเหล็กแข็งแรงและก็ทนทานนะคะ ตัวนี้แล้วก็ยังมาพร้อมกับตะขอลากจูงนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ ไฟสปอตไลท์อีกทั้งสองข้างเลยนะคะ ติดให้กับลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ แต่งมาพร้อมกับชุดแต่ง HAMER ทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจชุดแต่งแบบไหนนะคะ สามารถแคปรูปแล้วก็ส่งมาให้เราดูได้เลยนะคะ ของเราแต่งได้ทุกแบบเลยนะคะ ลูกค้าชอบแบบไหน อยากได้แบบไหนนะคะ อยากแต่งแบบลุยๆ แบบสปอร์ต แบบหรูๆนะคะ ก็แคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาให้เราได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ ต้องการโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรมาได้เลยนะคะ หน่อยฝากเบอร์และ ไอ ดี ไลน์ไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สงสัยอะไรสามารถโทรมาสอบถามได้เลย หรือว่าจะโทรมาสอบถามการจองนะคะ ว่าอยู่ต่างจังหวัดจองได้หรือเปล่า เรามีบริการจองออนไลน์นะคะ ง่ายดายเพียงลูกค้าโอนเงินเข้าบริษัท เราจะดำเนินการจองให้ลูกค้า แล้วก็มีบริการไฟแนนซ์ถึงที่บ้าน แล้วก็ยังไม่หมดค่ะ มีบริการส่งรถให้กับลูกค้าถึงที่บ้านเช่นกันนะคะ ลูกค้าต้องการแบบไหนอยากได้รถรุ่น Open Cab Double Cab เป็นรถเจ็ดที่นั่ง หรือเป็นพี่ Raptor นะคะ เป็นพี่ใหญ่ของบ้านเรานะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับหน่อยได้เลยเนาะสำหรับวันนี้หน่อยต้องขอขอบคุณลูกค้านะคะ ที่ติดตามชมคลิปของหน่อยทุกๆคลิปที่ลงไปนะคะ แล้วก็ก่อนจบในวันนี้หน่อยรบกวนลูกค้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปถัดไปของหน่อยที่จะลงนะคะสำหรับวันนี้หน่อยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
One, two, three, come on!
Come on, come on.